ขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาให้การต้อนรับที่อบอุ่นวันนี้ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากๆนะครับผมก็ยังไงก็ แต่ว่าความสุขแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าขาดเจ้าของงานนะขอเสียงให้กับทาง F.B. Clinic ด้วยครับผม
ครับผมแล้วก็ขอเสียงปรบมือกับฮัทเดอะสตาร์ด้วย
ขอบคุณครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ตอนนี้เนี่ย เราต้องอมีอะไรเล็กน้อยให้จาก F.B. Medical Clinic นะครับ
ได้ครับผม
ครับผมเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยขอเรียนเชิญ จี เอ็ม ครับของสาขาเชียงรายนะครับคุณพงศธรศรีชัยครับเดี๋ยวมีช่อดอกไม้ให้นะครับ นี่เป็นของขวัญนะ โอเคครับ เดี๋ยวเชิญคุณท่านเลยครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับโอ้เรียกได้จัดเต็มมากๆนะครับนี่ขนาดเป็นแค่มินิคอนเสิร์ตนะครับยังเต็มขนาดนี้นะโอ้โห ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเดี๋ยวสุดท้ายนี้ครับเดี๋ยวอยากจะให้ ทางคุณท่านครับฝากอะไรถึงแฟนคลับถึงผลงานตัวเองบ้างตอนนี้ผลงานอะไรอยู่บ้าง
ครับผมก็ตอนนี้นะครับมี ละครเรื่องคุ้มนางครวนครับผม
ครับผม
ก็ฝากด้วยแล้วกัน นะฮะ แล้วก็มีซิทคอมนัดกับนัดครับผมแล้วก็ เร็วๆนี้นะฮะ
ครับ
มีหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะก็น่าจะหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะฮะแต่ฝากไปด้วยแล้วกันกับ
เขียนเองเหรอ
หนังสือสุดสัปดาห์
อ๋อ
ครับผมในคอนเซ็ปต์หล่อเงินล้านครับฝากด้วยนะจ๊ะ
โอเค ขอบคุณฮันเดอะสตาร์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้โหสุดยอดครับอันนี้ขนาดเป็นแค่มินิคอน